วันนี้มาเอาใจสาย Canon กันบ้างนะครับ สาย Canon ที่กำลังเริ่มรับงานใหม่ๆ หรือว่ากำลังเริ่มเล่นกล้องใหม่ๆ อยากจะได้เล่นนะ เอาไว้ใช้ฝึกเนาะ ฝึกรับงานหรือฝึกถ่ายรูปใหม่ๆ มีตัวไหนคุ้มค่าบ้างนะครับ ที่ราคาถูกๆที่แบบ ไม่เกินหมื่นอ่ะ หรือว่าประมาณหมื่นนิดๆ เอาไว้ทำงานเก่งๆเลยเนาะ ไว้หาเงินเพื่อที่จะซื้อตัวใหญ่ๆขึ้นไปเนี่ย มีเลนส์ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะ สำหรับ อุปกรณ์เริ่มต้นในการเริ่มรับงานหรือเริ่มฝึกถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะ เลนส์ Canon เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ มีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ fix นะ เลนส์ระยะละลายหลัง หรือเป็นเลนส์ซูม เอาไว้รับงานอะไรอย่างเงี้ย ผมจะ มาบอกแล้วกันว่า เฮ้ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาไปกองกันอยู่ตรงไหน ที่จ่ายตังมาแล้วคุ้มแบบเอาไว้รับงานไว้ฝึกเล่นอะไรอย่างงี้นะ เลนส์ตัวแรกที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะ ก็คือเลนส์ละลายหลัง เป็นตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม นะครับ หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นเลนส์ละลายหลังยุคใหม่ ในมือสองเนี่ย น่าจะหาซื้อได้ประมาณ สองสาม พัน เนาะ บางตัวก็ พันกว่าบาทนะ อันเนี้ยไปหาซื้อมือสองได้เลยนะ เป็นเลนส์ละลายหลังที่ อ่า ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ full frame นะ ตัวคูณก็ใส่ได้ ตัวกล้องตัวใหญ่ก็ใส่ได้ สำหรับคนที่เล่นตัวคูณอยู่หรือเล่นตัวใหญ่อยู่ ก็เอาเลนส์ระยะเนี้ย ไปเริ่มรับงานเริ่มถ่ายรูปอะไร ก็เริ่มตัวนี้ได้เลยนะ นี่ราคาถูกที่สุดนะ แล้วตัวต่อมาเป็นเลนส์ซูมแล้ว เจอแล้วเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์เกรด L นะครับ เลนส์เกรด L เป็นระยะ สิบเจ็ด สี่สิบ เอฟ สี่ นะครับ L เป็นเลนส์ full frame อันนี้เป็นซูมนะ เป็นซูมรับงานนะครับ เกรดสูงนะครับ ถ้าในฝั่ง Canon เนี่ย รู้ได้เลยว่าขีดแดงตรงนี้คือเลนส์เกรด Pro นะครับ เลนส์เกรด Pro เลนส์ตัวเนี้ย ใช้หลากหลายมากๆ ตัวเนี้ยรับงานได้เลยนะครับ บางคนเอาไปเป็นงานแต่งงานพิธีงานอะไรพวกเนี้ย งานปริญญาเงี้ย สบายครับ สบาย รับงานได้สบาย เพราะว่า ในช่วงซูม ค่อนข้างที่จะนิยม แล้วก็ F ที่เป็น เอฟ สี่ ราคา เข้าถึงได้ง่ายนะครับ รู้สึกว่ามือสองตัวเนี้ยอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน นะ ณ ตอนนี้นะ ก็ไปหาจัดกันได้นะครับ เลนส์ตัวนี้นี่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะ ตัวนี้ตามไปได้เลยนะครับ เลนส์ตัวต่อมาจะเป็นเลนส์ ละลายหลังนะ ละลายหลัง เป็นระยะนี้ ตัวนี้ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง เป็นระยะละลายหลังที่ละลายหลังมากๆนะ ละลายหลังมากๆ ใน ตัวของระยะ แปดสิบห้า เนี่ยละลายหลังมากๆเลย เป็นเลนส์ full frame เหมือนกันนะครับ ราคาค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ หกพัน นะ ตอนที่ สี่ ปีที่แล้วผมซื้อ ได้อยู่ในราคา หกพันห้าร้อย นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าราคาอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวนี้คุ้มค่านะครับ ใครชอบละลายหลังเอาไว้ portrait อย่างเงี้ย ระยะนี้เลย หรือใครเอาไว้ candid เนี่ย ระยะนี้เลยนะครับ ในการ อ่า ราคาที่ถูกแล้วเอาไปรับงานหรือฝึกเล่นอะไรเงี้ย ระยะนี้คุ้มนะครับ มาดูตัวต่อมา คิดว่าน่าจะเป็นเลนส์ซูมนะครับ เลนส์ซูม จะเป็นตัว นี้ ที่ผมค่อนข้างที่ว่าคุ้มนะ ตัวนี้เป็นเลนส์ L เหมือนกันเอาไว้รับงานนะครับ ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ full frame เนาะ ระยะ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ตัวแรกนะ หาซื้อค่อนข้างยาก แล้วก็มือสอง ไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ เลนส์ตัวเนี้ย ค่อนข้างที่มีคุณภาพนะครับ ค่อนข้างที่มีคุณภาพ เพราะว่าเป็นระดับ เอฟ สองจุดแปด เนี่ย ในถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ย ค่อนข้าง work เลย สำหรับคนที่ เริ่มมีตังค์แล้วนะครับ เริ่มมีตังค์แล้ว อยากจะได้เลนส์มารับงานอะไรเงี้ย ระยะนี้คุ้มนะ ระยะนี้คุ้ม เพราะว่าเป็นเลนส์เกรดโปร แล้วก็ระยะยอดนิยมเอาไว้รับงานแต่งงานพิธี งานปริญญาได้เลยเนาะ แล้วกลับมาตัว เอ พี เอส ซี อีกหนึ่งรอบนะครับ เอ พี เอส ซี อีกหนึ่งรอบ จะเป็นเลนส์ครอบจักรวาลนะ อ่ะ ก็จะเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้ เป็นระยะ สิบแปด ร้อยสามห้า นะครับ ใครที่เป็นตัวคูณนะ ตัวคูณแล้วก็อยากได้เลนส์เอาไว้ฝึกนะ ฝึกถ่ายรูป แล้วก็ฝึกรับงานใหม่ๆอะไรเงี้ย เลนส์ตัวนี้ก็สามารถพอประคองได้นะ พอประคองได้เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยแพงนะ ไม่แน่ใจเรื่องราคาเหมือนกันว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน บวกลบแล้วกัน นะ หรือไม่งั้นอันตัวนี้อาจจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจราคานะ แต่ถามว่าระยะเนี้ยค่อนข้างคุ้มค่าไหม ค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับมือใหม่นะ ก็สามารถจัดไป ฟาร์มเงินได้นะครับ ก็สามารถ ใช้ระยะนี้ในการถ่ายรูปได้หลากหลายมากเลย เพราะว่ามันมีกว้างแล้วก็มีไกลด้วยนะ ทั้ง ร้อยกว่าเลยนะ ก็สามารถซูมไปได้ยาวไกลๆมาได้เลยนะครับ ใครอยากไปถ่ายรูปเล่นแบบซูมไกลๆถ่ายนกถ่ายอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็พอได้อยู่นะ นะ โอเค เนี่ยก็เป็นหลักๆในเรื่องของเลนส์ เนาะ ว่าฝั่ง Canon เนี่ยเขามีเลนส์ตัวไหนบ้างในการเอาไว้ รับงานหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับ guideline สาย Canon มือใหม่นะครับ ก็สามารถไปศึกษาแล้วก็ไปดูในกลุ่มได้นะครับ จัดตามได้เลย